ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นกับพระเอกฮ็อดดี้ทวีศักดิ์พระเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาโพสต์จังสี่เผยคำผาน
ครับ
บางครั้งโดนดูถูกบางครั้งโดนสบประมาทแต่เฮากับบ่ได้แคร์อ่ะเรื่องราวมันสิเป็นจังใดแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบานทามิตรโกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียว
อ้าวเป็นจังใดมาจังใดล่าสุดเกิดอะไรขึ้นฮ็อดดี้ทวีศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะได้ออกมาโพสต์ว่าจังสี่พยาผาน
อืม ครับ
กว่าจะมาได้ขนาดนี้พวกเราเต็มที่มากบ่ได้หวังว่าสิรวยขอแค่มีอาชีพรองรับถ้าไปบ่ได้อีหลีเราก็ไม่ได้ลงทุนมากเพราะเราทำเองทั้งหมดบางครั้งโดนดูถูกโดนสบประมาทถูกคำพูดลบๆเย้ยหยันมาจากหลายๆคนเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
แต่เฮาก็บ่ได้แคร์ดีซะอีกจะได้รู้จักใครคิดยังไงกับเราโอ้โหเรียกว่าหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้เนาะพี่น้องเนาะเขามาส่งกำลังใจอย่างล้นหลามคือจังเข็มกมลชัยเจริญศิลป์จังสิสุดยอดครับน้องเก่งที่สุดแล้ว
แหมน อืม อืม
พอการใช้วิไลศิลป์เปิดไปเปิดไปเปิดไปร้านนั่นสิจองโต๊ะแรกว่าสั้น
อาจารย์ไหนว่าจังสันสิเปิดร้านหยังระยะนี้
สืบเนื่องมาจากนี่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้งานหมอลองหมอลำบางงานก็เลื่อนบางงานก็ยกเลิกเนื่องจากนี่ละหลายๆคนรู้แล้วเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
บาทที่นี่ส่งผลให้ผ่านงานก็คือห่างกันจังซี่แหม
อืม
ก็สิวางเว้นแน่เลื่อนแน่ยกเลิกแน่จังซี่ละเพิ่นก็เลยมีไอเดียกับนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์นางเอกป๋อมแปมอติพรนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
นางเอกนิสัยดีพระเอกนิสัยดีก็เลยจับมือกันให้ผ่านมาร่วมลงทุนทำร้านหมูกระทะปลายนาหมูกระทะแคมป์พี่น้องอืยู่ไสละบัดที่นี่ให้ผ่าน
อืม อ ม อยู่ใส่
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง
ครับ
บรรยากาศสุดชิลให้ผ่านกลางทงไห่ทงนา
สุดยอด
น่าสิเป็นเปิดร้านหมูกระทะมีปิ้งย่างจังสิแหมแล้วก็น่าสิมีบริการ
อืม
กางเต็นท์บ่อันนี้บ่มั่นใจเด้
อืม
เพิ่นว่าหมูกระทะแคมป์จังสิแหม
อ่าอ่าอ่า
ปลายนาหมูกระทะแคมป์เนาะถ้าแคมป์ข่อยก็คิดพ้อแคมปิ้งสิแหม
อืมอืมอืม
ก็คือบรรยากาศแบบคือถ้าแม่นบ้านเฮาก็คือคิดพ้อบรรยากาศกลางทงไห่ทงนาไปไต่หนูแต่ว่าอันนี้บ่แม่นอันนี้ไปกินหมูกระทะให้ผ่านลมพัดเย็นซวยซวยจังสิแหม
ไปเอาบรรยากาศ
ไปเอาบรรยากาศกินหมูกระทะไปพร้อม
เกี่ยวเข่าไม่ไม่เข่าหอมหอมกินห่วยห่วยทงไฮทงหน้า โอ้โห
กะ
สุดยอด
กำลังใจจาก FC แฟนคลับกะท่วมท้นได้ส่งเข้าไปพยาผานส่งเข้าไปสิว่าบ่ได้ลงทุนหลายพออีหยังสำหรับพระเอกฮ็อดดี้ทวีศักดิ์และกะนางเอกป๋อมแปมเพิ่นลงมือทำเองทุกขั้นตอนเทอิฐหินปูนทรายจังสิพยาผาน
อืมอืม อืม สุดยอด
อีหยังก่อมื้อวานนี้เห็น ถางหนามเล็บแมวบ่ หนามบักเม็กอีหยังซี้แหม คนเดียวเข้ามาก็สิบ่ได้อึมครึม บ่เป็นตาย้านจั่งซี้แหม ก็สิเบิ่งโล่งๆ สบายตาสบายใจจั่งซี้เนาะ
แม่น
บาดที่นี่เป็นจั่งใดมาจั่งใด อันใดไปเข้าหูก็บ่รู้ล่ะพี่น้อง เพิ่นจั่งได้ออกมาโพสต์จั่งซี้ บางครั้งโดนดูถูก โดนสบประมาท ถูกคำพูดลบๆ เย้ยหยันมาจากหลายๆ คน แต่เฮาก็บ่ได้แคร์ ดีซะอีก จะได้รู้จักใครคิดยังไงกับเรา
แม่น
แม่นบ่
ก็คือเขาว่านั่นล่ะ ใครจะชิง ใครจะชัง ช่างเขาเถิด
เออ
ใครจะชู ใครจะเชิด ช่างหัวเขา ใครจะด่า ใครจะบ่น ก็ทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ไม้บรรทัดนี่พี่น้อง
แนวใด
บ่สามารถสิวัดได้ สำหรับความดี มีตั้งแต่การกระทำเท่านั้นที่สิบ่งบอกว่าไผดี ไผบ่ดี เอ้า นั่นล่ะ บางคนก็แอบไว้ แต่ว่าเจ้าของก็ฮู้อยู่ดอก ดีพอส่วนน่ะก็ได้ เอ้า ก็ไปอุดหนุนกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับร้านนี่ล่ะ อิหยังก็ปลายนา
หมูกระทะแคมป์
หมูกระทะแคมป์
อ่ะ บาดที่นี่ทางด้านของนางเอกป๋อมแปมอติพรเนาะ พอเห็นผู้เป็นอ้ายออกมาโพสต์จังซี่ เพิ่นก็แชร์ไปคือกันเด้อ พยาพาน บ่ได้สนคำคนขนาดนั้น ล้ม 10 ครั้งก็ลุก 10 ครั้ง
แม่น
ล้ม 100 ครั้งก็ลุก 100 ครั้ง เพิ่นว่า คนพูดไม่ได้ช่วย คนช่วยไม่เคยพูด เมื่อวานนี่เห็นอยู่ เห็นพี่มะเดี่ยวเพิ่นไปซอยน้องนุ่งเพิ่นอยู่ตัวพยาพาน ไปประกอบโต๊ะ ไปเฮ็ดอันนั้น หยิบจับอันนั้นอันนี้ซอยว่าซั่นเถาะ นี่ล่ะ เรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบ่ถิ่มบ่ปากัน แม่นบ่
ครับ
ส่งกำลังใจให้กัน ตอนนี้ก็เรียกว่าเจอปัญหากับวงการหมอลำ หมอลำสู่วงนั่นล่ะ พยาพาน แม่นบ่ งานเลื่อนแน่ล่ะ งานยกเลิกแน่ล่ะ หมอลำปิดวิกเองแน่ล่ะ แม่นบ่ เพื่ออิหยัง เพื่อปากท้องของลูกๆ ในทีมในวงของเพิ่น เห็นหลายๆ คณะจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ส่งกำลังใจกันไป ถือว่าเป็นอาชีพสำรอง ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรจังซี่แหม เพราะว่าถือว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ลงทุนหลาย ทำเองทุกขั้นตอน
แต่บ่แน่เด้
แนวใด
เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดสิว่า โอ้ เกินคาดบัดสิว่าเด้ติ
อ้าว แล้วแต่เด้ บุญพาวาสนาส่งดวงคนเฮามันบ่คือกันเด้พยาพาน
แม่นอยู่ดอก
แม่นบ่ ดวงขาดดวงขายจังซี่แหม
เออ เฮาอาชีพศิลปินจังซี่ อ่ะ พออายุหลายไปแล้ว มันก็สิว่าจังได๋ล่ะ มันก็ยากอยู่เด้
เฒ่าชะแลแก่ชราไปแล้วแม่นบ่
แม่น
อ้าว ก็ขอให้ปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระนาง พระเอกฮ็อดดี้ ทวีศักดิ์ และก็นางเอกป๋อมแปม อติพร เพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นพระเอกนางเอกนิสัยดีทั้งคู่ แล้วก็ความสู้ชีวิตของเพิ่นพยาพาน คือจังพ่อแต่บ่มีงานจังซี่ก็บ่อยู่ซื่อๆ จังซี่แหม
เอ้า ถ้าสมมุติว่าไปกินหมูกระทะ
เอาก็สิเอาแฮงหลายคนตกใจ
เอา ข้อยก็จะคิดได้เอา
อีหยัง
หาเทื่อไปกินหมูกระทะร้านเพิ่นนี่
เออ
เฮาสิบ่ได้ฟังฮอดเพลงพุ้นติ
เอากระจังสั่นตัวเนาะ
ป๊าโธ่ ระดับ
เจ้าของ
นางเอก
เจ้าของร้าน
พระเอก เป็นพระเอกนางเอก
สิธรรมดาติพยาพาน
ฮอดดี้ก็บ่ธรรมดาเด้อ เออ ป๋อมแปมก็บ่ธรรมดา
บ่แน่เด้
คือว่าเป็นพระเอกนางเอก ได้เลย ทั้งคู่เลย
คือมันสิมีช่วงที่ว่าหมูกระทะบูมบูมบูมแฮงๆน่ะพ่อใหญ่ผาน จำได้บ่
ช่วงที่ข้อยบ่มีเงิน
<laughs> ช่วงที่หมูกระทะมันบูมๆ คือว่าผู้ใดก็เว้าฮอดเว้าถึงหมูกระทะเด้พ่อใหญ่ผาน
แม่นๆ
ร้านหมูกระทะนี่คือว่าจนไม่มีที่นั่งพุ้นเด้ จำได้ตอนที่อยู่กรุงเทพฯ ตอนนั้นแหม จนว่าบ่มีหม่องนั่ง จนว่าได้ไปนั่งต่อกันเพื่อที่จะรอให้คนที่เขากินก่อนน่ะลุกออกก็มีเด้พี่น้อง อันนี้คือประมาทบ่ได้สำหรับ
ช่วงนั้น
อาชีพนี้ช่วงนั้นว่าซั่น
โอ้โห ร้านใหญ่ๆ นี่เต็มเอียดเต็มเอียดเนาะ
แล้วบัดทีนี้มันเข้าหน้าหนาวพอดี บรรยากาศมันก็เหมาะกับการกินหมูกระทะ
เหมาะ ลมว่อยๆ คันฮ้อนๆ กินหมูกระทะมันทรมาน
มันฟ้าว มันฟ้าวบ่
บ่ มันฮ้อน
มันฮ้อน
อบต่ออบ เอาสมมุติว่าร้านใหญ่ๆ นี่มีเป็นร้อยเตาจังซี่ เอาสุมกันอยู่หั่นเนาะ หนาวๆ นี่ว้ายคัก
อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ออกมาคลิปนี้ส่งกำลังใจสำหรับพระเอกฮ็อดดี้ทวีศักดิ์ และกะนางเอกป๋อมแปมอติพรพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด พ่อใหญ่ผานเฮ็ดอิหยังก็ตาม ผู้ที่สิถามมาแซะมาเว้ามาว่านี่มันมีอยู่แล้วล่ะ ถ้ามื้อใดก็ตามที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จ แม่นบ่ จังคือว่าเป็นการบั่นทอนจิตใจจังซี่แหม เว้าให้เพิ่นหมดกำลังอกกำลังใจก่อนจังซี่แหม แต่ว่าก็นี่ล่ะ คนส่งกำลังใจเพิ่นก็หลาย
แม่นคนประสบความสำเร็จแล้ว คนหมู่นี้ก็บ่รู้จักยินดีกับคนดอก
แม่นบ่
เออ หาตั้งแต่แนวสิว่าให้ เออ
ส่ำนั่นล่ะจังซี่บ่
เออ
พอแต่เพิ่นประสบความสำเร็จแล้ว โอ้ ก็ส่ำนั่นล่ะ จังซั่น
ถ้าเบิ่งเลิศ
เออ
ดีแต่ทีแรก
นี่ล่ะเพิ่นว่าบ่อึดตั้งแต่หม่องติ ติผู้นั้น ติผู้นี้ ติผู้นี้ ติผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ อย่าแคร์คำคน อย่าสนใจใคร พ่อใหญ่ผาน
ครับ
คิดว่าเจ้าของมีเป้าหมายแล้วก็ส่งกำลังใจ ขอให้ประสบความสำเร็จสำหรับพระเอกฮ็อดดี้ทวีศักดิ์ แล้วก็นางเอกป๋อมแปม เพิ่นเป็นตาฮักเป็นตาแพง เห็นบ่เพิ่นถ่ายคอนเทนต์น่ะพ่อใหญ่ผาน เพิ่นถ่ายคอนเทนต์เข้าขากันดีดี แม่นบ่
แม่น
เหลียวเบิ่งหยังอยู่นี่
ข้อยเหลียวเบิ่ง
เหลียวเบิ่งหยัง
ข้อยเปิดหมูกระทะบ่
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ตอนนี้ร้านเพิ่นบ่ทันได้เปิด พ่อใหญ่ผาน
ครับ ครับ
ต้องรอติดตามว่าสิเปิดมื้อใด แต่ว่ามีคนจองโต๊ะแล้ว
เร็วๆ นี่ล่ะ
มีคนจองโต๊ะแล้ว พ่อกานต์ชัยว่าจองโต๊ะแรกว่าซั่น
โอ้ย
จองโต๊ะแรกให้ลูกให้เต้าเลย
จักตัวใดเป็นตัวแรกล่ะ
ตัวแรกแหกมาจังซี่แหม
พ่อกานต์ชัย บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดมาพร้อมกัน เพิ่นเอามาส่งพร้อมกัน ข้อยบ่ฮู้ว่าตัวใดตัวแรกแหม
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ